น้องชิงเอ๋อไม่ได้เจอกันตั้งนาน ดูเหมือนว่าน้ำหนักของเจ้าจะขึ้นเยอะเลย อะอะไรนะขข้าดูอ้วนขนาดนั้นเลยเหรอ บอกข้ามาเลยว่าสิ่งใดในเหยาซีที่ทำให้เจ้าน้ำหนักขึ้นเช่นนี้ ฉินชู เจ้าสารเลว เจ้าพาตัวเทพธิดาของข้าไปอีกแล้ว น้องชิงเอ๋อ ข้าได้ยินมาว่าสระไร้รากในเหยาซีนั้นลึกลับมาก ข้าสงสัยว่าเจ้าจะช่วยพาข้าไปดูได้หรือไม่ ได้สิเจ้าคะ แต่ข้าต้องอยู่รับแขกก่อน เมื่อข้ามีเวลาว่าง จะพาโอรสเทพไปในภายหลังนะเจ้าคะ จะมีแขกได้อย่างไร โอรสเทพผู้นี่แหละที่เป็นแขกของเจ้าเพียงผู้เดียว ฉินชู พอได้แล้ว เจ้ากับเทพธิดามีความสัมพันธ์แบบไหนกันแน่ โอรสสิบแปด นี่คือเหยาซี เจ้าเป็นตัวแทนของยูหัวเหมิน ได้โปรดยับยั้งกิริยาของตัวเองด้วย โอรสเจ็ด เจ้าไม่ต้องมาทำตัวจอมปลอม เจ้ามันไม่ใช่คนดี นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้เห็นโอรสเจ็ด ข้าได้ยินมาว่าเขาไม่ค่อยมีความสำคัญในยูหัวเหมิน คราวนี้เขามาเข้าร่วมงานที่เหยาซีด้วย บุตรศักดิ์สิทธิ์แห่งฉีหลินมาแล้ว จู่ๆบุตรศักดิ์สิทธิ์แห่งฉีหลินก็ปรากฏตัว บุตรศักดิ์สิทธิ์แห่งฉีหลินนั้นแข็งแกร่งมาก ไม่ได้ด้อยไปกว่ามหาอำนาจเหล่านั้นเลย บุตรศักดิ์สิทธิ์แห่งฉีหลินเองก็เป็นผู้นำของรุ่นเยาว์ มีบารมีไม่น้อย เด็กผู้มีพรสวรรค์ที่เข้าร่วมงานเหยาซีในครั้งนี้ บุตรแห่งฉีหลินจะต้องติดอันดับหนึ่งในสามอย่างแน่นอน น้องเทพธิดา หน้าด้าน ผู้ชายคนนี้ถึงกับเรียกน้องเทพธิดาต่อหน้าข้าเลยหรือ บุตรศักดิ์สิทธิ์ เมื่อทุกท่านมาถึงแล้ว มาแนะนำตัวกันดีกว่า สามท่านนี้ก็คือ ไม่จำเป็น ข้าจะเข้าไปรอข้างใน ช่างสมกับเป็นบุตรศักดิ์สิทธิ์แห่งฉีหลินจริงๆ ดวงตาของเขาสูงกว่ายอดเขายิ่ง และเขาไม่แม้แต่จะสบตาข้า เย็นไว้ก่อน บุตรแห่งฉีหลิน สืบเชื้อสายมาจากเทพเจ้าและมักจะดูถูกพวกนักบวชที่เป็นมนุษย์เสมอ แม้แต่ข้าที่เป็นถึงโอรสแห่งเทพเจ้า และตัวตนของข้าก็ไม่ได้อ่อนแอไปกว่าบุตรแห่งฉีหลิน แต่ข้าก็ไม่ได้อยู่ในสายตาของพวกเขา ดูเหมือนว่างานเหยาซีชักจะสนุกขึ้นแล้วสิ เมื่อครู่ไปเฉาเฉานางยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย แล้วตอนนี้นางหายไปไหนแล้ว ข้าน้อยก็ไม่ทราบเหมือนกันขอรับ แต่เมื่อครู่ก่อนที่บุตรแห่งฉีหลินจะมา นางก็ยังอยู่ตรงนี้เลยนะขอรับ น่าแปลก นางหายไปทันทีที่บุตรแห่งฉีหลินมาถึง เทพธิดา พระมารดากำลังเรียกหาท่าน โอรสสิบแปด พระมารดาเรียกหาข้า ข้าต้องไปก่อน ส่วนสระไร้รากนั้น น้องชิงเอ๋องานยุ่งข้าเข้าใจ ไว้เจ้าว่างค่อยมาเจอกันก็ได้ แล้วพบกันใหม่ อะไร ลาก่อน ข้าจะไปที่สระไร้ราก ส่วนเจ้าไปตามหาไปโฉโฉ นางชอบเอาแต่ใจ อย่าให้นางสร้างปัญหา ขอรับ โอรสแห่งเทพเจ้าฉินฉู่อยู่เพียงลำพัง และกำลังจะไปที่สระไร้ราก นี่เป็นเวลาเหมาะสมที่สุด ท่านอยากจะลงมือหรือไม่ เจ้าเตรียมการพร้อมหรือยัง เจ้าค่ะ โอรสเทพ นี่คือกรงเล็บหักระดับเจ็ดดาว ท่านสามารถตรึงร่างเทพสุริยันของโอรสสิบแปดได้ แล้วร่ายด้วยเวทมนต์ลับ ร่างเทพสุริยันสามารถลอกออกจากร่างของฉินชู และโอนไปยังร่างกายของโอรสสิบเอ็ดได้ เมื่อถึงเวลานั้น โอรสสิบเอ็ดก็จะมีร่างเทพสุริยัน และเส้นทางสู่การเป็นจักรพรรดิจะก้าวไปอีกขั้น ตามไปกันเถอะ นี่หรือสระไร้ราก จิตวิญญาณแห่งสายน้ำ ที่นี่มีความอุดมสมบูรณ์อย่างยิ่ง แต่หากเข้าไปใกล้มากกว่านี้เกินไป อาจจะส่งผลร้ายต่อร่างกายเราเอง ไม่น่าแปลกใจเลยที่สระไร้รากเป็นสถานที่สำคัญที่สุดในเหยาซี แต่กลับไม่ได้รับการปกป้อง เพราะถ้าเข้าใกล้จะถูกวิญญาณแห่งน้ำบดขยี้จนร่างแหลกเหลว ขอแสดงความยินดีด้วย ท่านได้ลงชื่อเข้าใช้ที่สระไร้รากสำเร็จภายในเวลาที่กำหนด ยินดีด้วยกับรางวัลของท่าน ผิวหนังชั้นสูงต้องห้าม ขอแสดงความยินดีกับท่านด้วย ท่านได้รับแบบฝึกหัด คชสารปราบมังกร ผิวหนังชั้นสูงต้องห้าม ระบบลงชื่อเข้าใช้ เปลี่ยนผิวหนังของข้าได้ด้วย